สวัสดีค่ะเด็กๆ ปิดเทอมเฉพาะกิจโควิดนะคะ เรามาเจอกันอีกรอบในช่วงปิดภาคเรียนนี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านศึกษาคลิปนะคะคุณครูมีคลิปที่น่าสนใจให้เด็กๆได้ทดลองศึกษาแล้วก็ทดลองทำนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ
การเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยในรูปร้อยละ สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องการเขียนเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยในรูปร้อยละ ส่วนพายกับวินกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่นั้น เราไปพบกับพายและวินได้เลยครับทำอะไรอยู่เหรอพาย เรากำลังอ่านเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์อยู่นะ มันคืออะไรเหรอ พายช่วยบอกเราหน่อยได้ไหม ได้เลยเพื่อน วินจำเรื่องเศษส่วนที่เราเคยเรียนกันได้ใช่ไหม ครับ ทีนี้ในกรณีที่ตัวส่วนของเศษส่วนเป็นหนึ่งร้อยเราสามารถเขียนเศษส่วนนั้นให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ และร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยได้เช่นกัน โดยเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ มาดูตัวอย่างแรกของการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยให้อยู่ในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์กัน จากภาพกระดาษถูกแบ่งเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน มีส่วนที่ระบายสีสามสิบส่วน ดังนั้นจำนวนส่วนที่ระบายสี คือสามสิบส่วนในร้อยส่วนเท่าๆกัน เราสามารถเขียนส่วนที่ระบายสีให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยซึ่งเขียนเป็นร้อยละได้ร้อยละสามสิบและเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พายกำลังจะบอกเราว่าเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อย ร้อยละสามสิบและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีความหมายเดียวกันใช่ไหม ใช่แล้ววิน ลองไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะ ตัวอย่างนี้เราจะเขียนเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยให้อยู่ในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยสามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ ดังนั้นเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเขียนเป็นร้อยละได้ร้อยละสิบห้าและเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจแล้วครับ ถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดเป็นหนึ่งร้อยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเขียนให้อยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเอง เราว่าตอนนี้ถึงเวลาให้เพื่อนๆไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อหนึ่ง เศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเขียนเป็นร้อยละได้เท่าใด เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กิจกรรมที่เพื่อนๆได้ทำช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์มากขึ้นไหมครับ อย่างไรก็ตาม เรามาฟังพายอธิบายเรื่องเศษส่วนและร้อยละกันต่อดีกว่าครับ อย่างที่เราเคยบอกว่าเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ แล้ววินคิดว่าเราสามารถเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ไหม เราคิดว่าได้นะ แต่เศษส่วนที่เขียนจากร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ต้องมีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเราพูดถูกไหม ถูกต้องครับ อย่างนั้นเราลองมาดูตัวอย่างการเขียนร้อยละและเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนกันนะ ตัวอย่างถัดไปเขียนร้อยละสี่สิบเจ็ดให้อยู่ในรูปเศษส่วน จากภาพกระดาษถูกแบ่งเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน มีส่วนที่ระบายสีสี่สิบเจ็ดส่วน ดังนั้นร้อยละสี่สิบเจ็ดหมายถึงในร้อยส่วนเท่าๆกันมีส่วนที่ระบายสีอยู่สี่สิบเจ็ดส่วน ดังนั้นเราสามารถเขียนร้อยละสี่สิบเจ็ดให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้คือเศษสี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปจงเขียน เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปเศษส่วน ข้อนี้วินลองทำดูไหม ได้สิ เก้าเปอร์เซ็นต์ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ดังนี้ เนื่องจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงในร้อยส่วนเท่าๆกันมีส่วนที่สนใจอยู่เก้าส่วน ดังนั้นเราสามารถเขียน เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้คือเศษเก้าส่วนหนึ่งร้อยถูกต้องครับก่อนที่เราจะสรุปเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์เรามาพักให้เพื่อนๆทำกิจกรรมเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะครับ ให้น้องๆเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกิจกรรมที่เพื่อนๆได้ทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่างนั้นเรามาสรุปเรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์กันดีกว่าครับ สรุปคือเราสามารถเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ ในขณะเดียวกันก็สามารถเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นร้อยได้เช่นกันครับ เพื่อทดสอบความเข้าใจของเพื่อนๆเราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ให้น้องๆเขียนเศษ สี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ให้อยู่ในรูปร้อยละครับ เป็นยังไงบ้างวิน เราหวังว่าวินจะเข้าใจเรื่องร้อยละและเศษส่วนแล้วนะ เข้าใจแล้วครับ ไว้ครั้งหน้า เรามาคุยเรื่องร้อยละ เปอร์เซ็นต์กันใหม่นะครับ ได้ครับ แล้ววินอย่าลืมกลับไปทบทวนอีกรอบนะ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนขอตัวลาเพื่อนๆกันก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
เด็กๆเรียนรู้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจเด็กๆเปิดคลิปทบทวนบ่อยๆ แล้วก็อ่านหนังสือเรียนทบทวนเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเอง ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดท้ายบท ซึ่งจะมีแบบฝึกหัดสำหรับการทดลองทำอยู่แล้ว แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมา ถ้าไม่เข้าใจจริงๆให้ ส่งคำถาม inbox มาใน ไลน์กลุ่มหรือในเฟซกลุ่มได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ